มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าดูคลิปพิมพ์แล้วไม่เข้าใจงั้นเอาใหม่ค่ะมาตวงสูตรหนึ่งกันเลยมาเริ่มกันตั้งแต่เรื่องของอุปกรณ์ที่เพื่อนๆซื้อจากพิมพ์ไปนะคะในชุดก็จะมีถ้วยตวงจำนวน5ชิ้นนะช้อนตวงจำนวน5ชิ้นมีผงวุ้นจำนวน2ซองทีนี้เพื่อนก็จะมีอุปกรณ์เหมือนพิมพ์เป๊ะเอาละค่ะมาเริ่มกันนะเราใช้ถ้วยตวงขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ1ถ้วยตวงในการตวงของเหลวหรือว่าตวงน้ำเปล่าเพื่อแช่ผงวุ้นใช้ถ้วยตวงขนาด1/4เพื่อใช้ตวงน้ำตาลอันนี้ถ้วยตวงที่เพื่อนๆต้องใช้แบบที่พิมพ์ใช้เลยนะคะส่วนช้อนตวงเนี่ยเพื่อนๆใช้ช้อนตวงขนาด1/2ช้อนโต๊ะดูชัดๆนะหรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะนะคะสำหรับตวงผงวุ้นค่ะเพื่อนๆใช้ช้อนตวงขนาด1/4ช้อนชาสำหรับการตวงเกลือกรณีเป็นวุ้นกะทิค่ะพิมพ์จะใช้แค่4ชิ้นค่ะ4ชิ้นนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหมายความว่าคำว่าสูตรหนึ่งก็คือทุกชิ้นนำมาตวง1ครั้งเริ่มจากการตวงน้ำสะอาดจำนวน1ถ้วยตวงตวงแบบนี้เลยค่ะช้อนตวงขนาด1/2ช้อนโต๊ะสำหรับการตวงผงวุ้นในเมื่อน้ำ1ถ้วยผงวุ้นก็1ช้อนเพื่อนๆจำแค่นี้ค่ะระหว่างรอผงวุ้นอิ่มน้ำเรามาตวงน้ำตาลทรายรอเตรียมไว้เลยค่ะใช้ถ้วยตวงขนาด1/4ถ้วยตวงจำนวน1ถ้วยค่ะใช้ช้อนตวงขนาด1/4ช้อนชาสำหรับการตวงเกลือกรณีที่เป็นวุ้นกะทิค่ะตวงไปจำนวน1ช้อนค่ะหลังจากนั้นจับเวลา15นาทีนะคะเพื่อรอให้วุ้นอิ่มน้ำวิธีนี้จะทำให้ผงวุ้นละลายง่ายละลายได้หมดลดปัญหาวุ้นคายน้ำที่ต้นเหตุเลยค่ะทุกคนและเดี๋ยวเรามากวนวุ้นกันค่ะหูช้าให้ขนาดนี้แล้วถ้ายังว่าพิมพ์ไม่รักทุกคนอีกก็ไม่รู้จะยังไงแล้วล่ะค่ะเริ่มกันตั้งแต่ติดแก๊สกันเลยค่ะเพื่อนๆใช้ไฟกลางนะคะพอเขาเดือดเราค่อยปรับเป็นไฟอ่อนลงนิดนึงนะเรียกว่าไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนตลอดเวลานะคะจนกว่าเขาจะเดือดเมื่อเขาเริ่มเดือดเราก็ปรับไฟลงพิมพ์จะใช้วิธีการจับเวลาประมาณ 3-4 นาทีค่ะเพราะผงวุ้นจะไม่ละลายในน้ำอุ่นนะทุกคนเขาจะละลายในน้ำเดือดและเป็นน้ำเดือดในระยะเวลาที่พอเหมาะจนกว่าเขาจะละลายค่ะหม้อนี้ปริมาณค่อนข้างน้อยอาจจะใช้เวลาไม่ถึง4นาทีนะคะใช้วิธีการเช็คว่าผงวุ้นละลายดีหรือยังโดยวิธีการยกไม้พายขึ้นมาสังเกตว่ายังมีผงวุ้นเป็นเม็ดๆเกาะอยู่ที่ไม้พายหรือทัพพีของเราหรือเปล่าถ้าเขาละลายหมดเขาจะมีความเป็นเงาค่ะไม่มีเม็ดๆติดอยู่เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะคะเห็นเขาน้อยๆอย่างนี้ก็โหใช้เวลาตามปกติเลยค่ะนี่ก็นานเอาการเหมือนกันนะตอนนี้เริ่มละลายแล้วเพื่อนๆซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ4นาทีพอดีเป๊ะเลยค่ะพอผงวุ้นละลายดีเราก็จะมาต่อกันที่การใส่น้ำตาลและเกลือที่เตรียมไว้เพราะหม้อนี้เราทำวุ้นกะทิค่ะทุกคนค่อยๆทยอยใส่แล้วก็ค่อยๆคนแบบนี้ไป เรื่อยๆ พอน้ำตาลกับเกลือละลายเราก็มาใส่กะทิค่ะ ซึ่งกะทิตรงนี้เป็นกะทิที่เราใช้ถ้วยตวงขนาด1ถ้วยตวงตวงรอไว้แล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งนี่พิมจะเรียกเขาว่าสูตร1นะ เพราะทุกอย่างใช้ปริมาณ1ต่อ1ทั้งนั้นเลย ค่อยๆเทน้ำกะทิลงไปพร้อมกับการคนไปเรื่อยๆในทิศทางเดียวกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆจนเขาเริ่มเดือด พอเริ่มเดือดเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะทุกคน พิมใช้คำว่าเริ่มเดือดนะทุกคน อย่าปล่อยให้เขาเดือดนาน เพราะจะทำให้กะทิแตกมันได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเขาไปกรองแล้วก็ใช้งานต่อไปได้เลยค่ะ